ถ้าพูดถึงยุคปัจจุบัน คงไม่มีใครไม่เคยดื่มชากันใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ 9 อันดับชาที่แพงที่สุดในโลก
อันดับที่ 9 ชาดอกเทียนชิ ชาเทียนชิ เป็นหนึ่งในชาที่ดีต่อสุขภาพมากที่สุดในโลก ช่วยรักษาอาการวิงเวียน โรคผิวหนัง และอาการนอนไม่หลับ นอกจากนี้ยังใช้สำหรับดีท็อกซ์อีกด้วย เป็นชาที่ขึ้นในประเทศจีน มีรสคล้ายโสม ราคาของชาชนิดนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 170 เหรียญ หรือประมาณ 5,950 บาท อันดับที่ 8 ชาซิลเวอร์ทิปอิมพีเรียล เป็นประเภทชาดาร์จิลิงที่มีราคาแพงที่สุดในโลก มีรสชาติและสีที่โดดเด่น ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 400 เหรียญ หรือประมาณ 14,000 บาท อันดับที่ 7 ชาเกียวคุโร่ ใบชาชนิดนี้จะต้องทำไม่ให้โดนแสงแดดเป็นเวลา 2 สัปดาห์ก่อนทำการเก็บเกี่ยว เพื่อเป็นการเพิ่มระดับกรดอะมิโน ซึ่งจะทำให้ชามีรสหวานและมีกลิ่นหอมมากขึ้น ชาชนิดนี้ทำในอำเภออุจิ จังหวัดเคียวโกะ ประเทศญี่ปุ่น ชื่อของชามีความหมายว่าอัญมณีน้ำค้าง ที่เหมือนกับสีของน้ำชา ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 650 เหรียญ หรือประมาณ 22,750 บาท อันดับที่ 6 ชาปูปูผูเอ๋อ ชื่อของชาชนิดนี้มาจากมูลแมลง เกษตรกรไต้หวันใช้แว่นขยายในการคัดเลือกมูลเนื่องจากมีขนาดเล็กมาก และมูลที่เลือกจะถูกนำมาชงเป็นชาที่มีสรรพคุณทางยา ชานี้ถูกคิดค้นขึ้นในศตวรรษที่ 18 เพื่อมอบให้กับจักรพรรดิเฉินหลง ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 1,000 เหรียญ หรือประมาณ 35,000 บาท อันดับที่ 5 ชาสีเหลืองทอง ใบชาจะถูกทาด้วยทองคำแท้ประมาณ 24 กะรัต ชานี้จะถูกเก็บเกี่ยวในภูเขาเพียง 1 วันของทุกๆปี และสามารถหาซื้อได้ที่ประเทศสิงคโปร์เท่านั้น ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 3,000 เหรียญ หรือประมาณ 105,000 บาท อันดับที่ 4 ชาทีกวนอิม ชื่อนี้ตั้งตามชื่อเจ้าแม่กวนอิม เป็นประเภทของชาอูหลง สามารถชงได้ถึง 7 ครั้งก่อนที่ใบชาจะเสียรสชาติ ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 3,000 เหรียญ หรือประมาณ 105,000 บาท อันดับที่ 3 ชาอูหลงนาซิซัส เป็นชาจีนที่มาในกล่อง 20 กิโลกรัมที่มีอายุมากกว่า 50 ปี ถูกส่งออกจากประเทศจีนไปยังประเทศสิงคโปร์ในยุค 60 ชื่อของชานี้ตั้งตามชื่อดอกไม้นาซิซัสที่มาจากตำนานกรีก ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 6,500 เหรียญ หรือประมาณ 227,500 บาท อันดับที่ 2 ชาแพนด้า
เป็นชาที่ปลูกโดยใช้มูลแพนด้ามาเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เนื่องจากมูลแพนด้าอุดมไปด้วยสารอาหารกว่า70%เพราะแพนด้าดูดซึมไปใช้แค่30%เท่านั้น ชาที่เก็บเกี่ยวจึงเป็นชาออร์แกนิก 100% โดยชาที่เก็บในฤดูใบไม้ผลิช่วงต้นปี จะเป็นชาที่มีราคาแพงที่สุด ส่วนชาที่เก็บในฤดูอื่นก็จะมีราคาลดหลั่นกันไป สำหรับชาที่ดีที่สุดในปีนี้ถูกนำออกมาวางจำหน่ายเพียงแค่ 21 ชุดเท่านั้น โดยแบ่งเป็นจำนวนชุดละ 50 กรัม ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 70,000 เหรียญ หรือประมาณ 2 ล้านกว่าบาท อันดับที่ 1 ชาต้าหงเผา เป็นชาที่มาจากเขาอู่อีซาน มณฑลฮกเกี้ยน ผลผลิตจากต้นแม่ทั้ง 6 ต้นที่อยู่บนผา ปีหนึ่งจะเก็บชาได้ไม่กี่ร้อยกรัมเท่านั้น ในปี 2004 มีการซื้อขายใบชาที่แพงที่สุดในโลกขึ้น โดยใบชาต้าหงเผาจากต้นแม่จำนวน 20 กรัม ถูกประมูลขึ้นโดยราคาสุดท้ายอยู่ที่ 1.66 ล้านหยวน หรือประมาณ 8.3 ล้านบาท ถ้าให้คิดเป็นราคาที่ 1 กิโลกรัม ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 415 ล้านบาทกันเลยทีเดียว และในปี 2006 ได้ยกเลิกการเก็บใบชาจากต้นแม่ เพื่อให้ชาต้นแม่ทั้ง 6 ต้นได้พัก และอยู่คู่กับเขาอู่อีซานตลอดไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับอันดับชาที่แพงที่สุดในโลก หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ